เกิดเป็นหนุ่ม เกิดเป็นชาย เกิดมาพร้อมความสงสัย เกิดมาสมบูรณ์ เป็นชายสมชาย แต่ชีวิตคล้ายขาดสิ่งใด จึงต้องค้นหา จึงต้องเดินทางยาวนานเพียงใดยังไม่เห็น โลกอันกว้างใหญ่ ชีวิตยิ่งใหญ่ ต้องไป ตามใจฝัน จึงต้องเดินทาง ยาวนานเพียงใดยังไม่เห็น โลกอันกว้างใหญ่ ชีวิตยิ่งใหญ่ ต้องไป ตามใจ ฝัน
เลยลึกเหนือขึ้นไปบนขุนเขาอันอบอุ่น ตรงสุดลำประโดงที่ลำธารน้ำใส เอ่อออย่างสงบในวงรัดแห่งภูผาไพร ณ ที่นั้น บทเพลงแห่งการดำเนินชีวิตยังเจ้ยแจ้วขานขับรับร้องเป็นระงมอยู่มิจาง ธรรมชาติคือครูผู้สอนให้มนุษย์เรียนรู้ถึงการเอาตัวรอด บทเรียนจากธรรมชาติจึงเป็นศาสตร์วิชาแห่งการยังชีพโดยกำเนิด เช่นเดียวกับการก่อเกิดของมวลสรรพชีวิต ที่โบยบินออกไปจากผืนน้ำ แต่เมื่อถึงวันที่สัญชาตญาณเถื่อนเรียกร้องให้มันกลับคืนสู่สายธารที่กำเนิดนั้นอีกครั้ง การคืนรังจึงเป็นการคืนกลับสู่บ้านอันอบอุ่นของตนเอง เมื่อมนุษย์เพียรพยายามกลับคืนสู่ธรรมชาติ กลับคืนสู่ต้นกำเนิดของสายธารชีวิตที่เชี่ยวกราก การกลับสู่บ้านของเขาจึงเป็นหนทางที่รกชัฏ หลายคนจึงหลงทาง และเฝ้าค้นหาตนเองอย่างโดดเดี่ยวเพียงลำพัง มันอาจจะเป็นสัญชาตญาณบางอย่าง เช่นเดียวกับสรรพชีวิตอื่นๆที่ดื้อรั้นฝ่าฟันชีวิตมาด้วยความลำบาก เพื่อใช้เวลาอย่างสันโดษด้วยความเจียมตน ท่ามกลางการเฝ้ามองของมารดาแห่งชีวิต มันจึงเป็นบทเรียนจากป่า บทเรียนจากธรรมชาติที่จะสอนให้รู้จักชีวิตแบบดั้งเดิมของตัวตน วิญญาณที่คอยดิ้นรนต่อการกลับมาเป็นปุถุชนดั่งเดิม ที่แพน้ำโจร สายของวันนั้น คนงานชักไม้ทั้ง3คนที่เรานัดไว้ก็ได้เดินทางมาถึง แต่สุนัขล่าเนื้อที่ถูกฝึกไว้เที่ยวป่ากับนายพรานเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องการ เราจึงบอกให้พวกเขานำมันไปฝากเลี้ยงไว้กับแพใกล้ๆก่อนที่เราจะชวนกันไปเที่ยวป่าในทริปสำคัญ มิตรเป็นชื่อเด็กหนุ่มซึ่งเติบโตมาจากภาคตะวันออกแต่มาปักหลักใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวที่ท่ากระดาน กำลังเร่งเครื่องยนต์ดันแพล่องไปชนตลิ่งตรงชะโงกหินที่สามารถจะกำบังความเชี่ยวกรากของกระแสน้ำป่าได้ เราจะผูกแพไว้ที่นี่ คนงานที่เราจ้างมาด้วยจึงช่วยกันรื้อผ้าใบกันฝนออกจากเพิงไม้ลำลอง เรานำข้าวของสัมภาระไปค้างแรมมากพอสมควร ส่วนใหญ่จะเป็นอุปกรณ์ในการทำงานและเสบียงอาหารที่ต้องจัดเตรียมเป็นกรณีพิเศษ กระแสน้ำป่าที่เพิ่งหลากมาจากภูเขา ทำให้เราไม่อาจใช้น้ำในห้วย ความขุ่นข้นของน้ำ ทำให้รสชาติของมันฝืดคอ จึงเป็นการเดินป่าหน้าฝนครั้งแรกที่เราจำเป็นต้องนำน้ำดื่มติดไปบริโภคอีกจำนวนหนึ่งด้วย ธรรมชาติในดงลึกของลำเขางูในช่วงฤดูฝนที่อิ่มเต็มไปด้วยน้ำ คือภาพที่แต่งเติมให้โตรกธารต่างๆงามสง่ามากกว่าโมงยามที่เพิ่งผ่านพ้นมา เพียงฝนแรกผ่านไป สายน้ำก็เอ่อเต็มลำห้วย สายน้ำเชี่ยวกรากทะยานข้ามคมหินจนฟูขาว กลิ่นคาวดินที่พัดมากับสายน้ำป่าจากต้นลำเขางู จะดึงดูดให้ฝูงปลาบางชนิดว่ายสวนน้ำมารวมอยู่เหนือวังบาดาล ของบันไดน้ำตกตอนบน ระหว่างทางมิตรและนาตีได้ออกแรงในการขว้างเหยื่อสปูนเพื่อตกปลากระสูที่มักว่ายวนอยู่ตามหลบแก่งต่างๆ แต่น้ำยังขุ่นคล้ำเกินไปสำหรับการตกปลาด้วยเหยื่อปลอม เราได้ปลากระสูบขนาดเล็กเพียงตัวเดียวที่จะนำมาปรุงเป็นอาหารมื้อเที่ยง ฝนที่ตกพรำอยู่ตลอดเร่งให้เราจำเป็นต้องสร้างที่พักเพื่อหาที่กำบัง คนงานที่เราจ้างมานั้นมีความชำนาญในเรื่องของการตัดไม้ไผ่ พวกเขารับจ้างตัดไม้ไผ่มาตั้งแต่ยังเป็นหนุ่มรุ่นกระทง ทุกคนจึงรู้หน้าที่ของตนเองเป็นอย่างดี เมื่อเราต้องการที่จะให้เขาช่วยสร้างเพิงพักแรมเพื่อบังฝนสักหลัง การค้างแรมในป่าเป็นระยะเวลานานๆควรรู้จักเลือกทำเลที่สร้างแคมป์ในจุดที่น้ำป่าไม่สามารถหลากเข้ามาท่วมได้ คุณสุธีได้เลือกเนินสูงใกล้ร่มไม้แห่งหนึ่งเป็นที่ค้างแรม
ให้นวลมาหลามข้าวเลยเดี๋ยวมืดเดี๋ยวหายุ่งอีก
ซึ่งจะช่วยกำบังฝนที่ตกพรำตลอดวันได้เป็นอย่างดี
เนี่ย หุงข้าวกินดีกว่าหุงข้าวทิ้งอะไรหิวก็กินได้เลย
เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว
หุงข้าวเดี๋ยวมืดนะเนี่ย4
เกือบจะบ่าย 4 โมงแล้ว
โมงครึ่งแล้ว
แต่ข้าวสุกสักเม็ดก็ยังไม่ตกถึงท้อง เครื่องมือหุงข้าวตามแบบชาวดงคนป่าไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องครัวสมัยใหม่ให้เกะกะ
ดูว่าพอกินได้กัน
การหลามข้าวด้วยกระบอกไม้ไผ่เป็นวิธีการที่คนเดินดงนิยมใช้กันมานาน
เจ๋งๆนะ
วางอันนี้ด้วย
การหลามข้าวด้วยวิธีเจาะรูตรงกลางกระบอกเป็นวิธีที่จะทำให้ข้าวสุกเร็วที่สุดแต่จะต้องรู้จักประมาณจำนวนน้ำที่จะหลามข้าวให้พอดี เมื่อนำกระบอกข้าวหลามไปวางบนกองฟืน ความร้อนของไฟจะทำให้ข้าวสุกได้ท่วมเท่ากันทั้งกระบอก ซึ่งจะทำให้ข้าวไม่แห้งเกรียมเช่นเดียวกับการหลามข้าวด้วยวิธีการตั้งกระบอกกับหลักพิง
ย่างแห้งเนี่ยอย่าให้ไหม้นะ เราอังไฟเงี้ยล่างมันเที่ยวได้เยอะแต่ภาพน้ำลงแถวนี้มันเที่ยวมัน
ขนาดนี้แกดคนจะเป็นยังไง กะกุย
ปลากระสูบที่เพิ่งตกขึ้นมาได้
ไม่ถ้าเองจะทำมันนั่นนะตีวางเป็นขาก็ได้
ถูกย่างจนเกรียมได้ที่
อย่างเงี้ย
อาหารมื้อแรกสำหรับการเดินทางในวันนี้สุกทันกินก่อนดวงอาทิตย์จะลับไปจากแนวสันเขา
ขาย่าง เราลมควันไปเลยตาม ก็
คุณสุธีเริ่มวางแผนสำหรับการตกปลาในวันรุ่งขึ้น
ต้องขดเลย ขดไม่อยู่
ซึ่งจะต้องเดินทางไกลจากที่พักตรงนี้ไปเหนือต้นน้ำเป็นระยะทางประมาณ3
ถ้าเองทำอย่างนี้ได้นะถ้าขดได้ใช้ที่ตอกผูกหัวกับ
กิโลเมตร ซึ่งเป็นลำน้ำแคบ
ไปไหนวะ
แหล่งที่พบปลากระทิงอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก
ไปที่
โอ้มีดไม่กลัวหินเลย ดูไม่ถูก
นี่จะรีบปอก
การตกปลากระทิงซึ่งเป็นปลาที่ว่ายหากินเฉพาะถิ่น
หอมดี
สามารถหาตัวได้ง่ายในช่วงต้นฤดูฝน ช่วงนี้ปลาจะเปลี่ยนการกินเหยื่ออาหาร เมื่อลูกกุ้งลูกปลาที่ปลากระทิงเคยหากินอยู่เป็นประจำหาได้ยาก ปลาจะเปลี่ยนเหยื่อหากินสัตว์เลื้อยคลานประเภทไส้เดือนแทน
ม้วน ได้เชือกไปอย่างนั้นออกมา
การเดินป่ามาตกปลาในแหล่งน้ำธรรมชาติ
เชือกสายข้าวสิ
จะเป็นการเปลี่ยนรสชาติของนักตกปลาไปอีกแบบ
เอาว่าอ่อนมันเป็นล็อก นี่ยุย
การรอนแรมในป่า
ต่อเร็ว
ตากน้ำค้างรอการฉวยเหยื่อของปลาอย่างอดทน
อ๋อเชือกสีขาว เป็นม้วนใส่หลอดเลย
สำหรับบางคน
ใส่
มันอาจจะช่วยให้เขาได้เข้าใจชีวิตอย่าง
ม้วนใส่นั่นมั้ง
หลอดสายเอ็น
ถ่องแท้
ไม่ใช่เอ็นม้วนใส่ไอ้กระป๋องโซดาที่บ้าน
หลอดเอ็น
มันอาจเป็นช่วงเวลาสั้นๆที่ธรรมชาติจะได้สอน
ม้วนเลย
สายสี่
บทเรียนบทแรกของการดำรงชีวิตให้กับมนุษย์
ไอ้ทอมมันเก็บมา
ล่อเหยื่อไปคนนึงเกือบ10 ตัวนี่ ริมตลิ่ง
น้ำมันลด พายเรือไปเรือมาเจอนะ มักเดินไปดูนะกว้างเชือกไปดู จริง เฮ้ยช้าๆมานี่เลย ออกใต้มา จูงมาเลย จูงมาใต้จูงมาใต้ทางนี้เอาคันทางนี้ ส่งคันทางนี้ มองนี่เลยส่งคันทางใต้มานี่ นอนไหม
การตกปลาในช่วงหัวน้ำแดงเริ่มเกิด
ไม่ถึงอีกไม่ถอยอีก
บางครั้งก็อาจจะพบกับการฉวยเบ็ดอย่างรุนแรงของปลาป่าบางประเภท
ถอยอีก ถอยอีก ไปเยอะต่อ
สายของวันใหม่ มิตรก็ตกได้ปลาเวียนตัวแรกขึ้นมาจากลำน้ำ
จะตกเข้าไปเรื่อยเลย
ปลาเวียนเป็นปลาประเภทแคทฟิชอีกชนิดหนึ่ง
เป็นพันของใครไม่รู้
ที่หากินทั่วไปทั้งวัน บางครั้งเราก็สามารถตกปลาเวียนนี้ได้ในเวลากลางคืน
มานี่เลยมาอุ้มขึ้นตรงนี้ อุ้มไหม ช้อนไม่ได้ค่อยๆจับขึ้นมา โอ้ นี่วางบนเขียงเลย วางบนเขียงเลยวางข้างล่าง
คุณสุธีบอกให้พวกเราทราบว่า
การเตะ นั่นนะ
ปลาเวียนในลำน้ำแห่งนี้
จับตรงนี้ด้วย ไม่เหงือกนี่
มีอยู่ด้วยกัน2ชนิด สำหรับตัวที่มิตรตกมาได้นั้นจัดเป็นปลาแม่น้ำ
ตอนนี้ปากแหลมนะ
เมื่อโตเต็มที่จะมีขนาดใหญ่ บางครั้งเคยพบว่ามีน้ำหนักตัวถึง 25 กิโลกรัม
มันมีหนวดจะหากินกลางคืนก็หากินกลางคืนกินกลางคืนกันนะ มันมีหนวดดมอาหาร
มันมีหนวด
มี สี่เส้นนะเนี่ยบนในมีสองฮะ
ข้าง
พอหดปากแล้วก็มีสอง
ล่างหนวดขาว
แต่ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวดูนะผ่าดูมีเขี้ยวอยู่ข้างใน เขี้ยวอยู่ในคอหอย
เขาเป็นมีกี่ประเภทนะ
มีที่นี่เจอสองประเภทไอ้อย่างนี้เรียกปากแหลม เนี่ยมันเรียกปากแหลมอีกตัวนึงหัวจะป้อมกับมันหัวปลาช่อนเลยจะทู่ๆหน่อย ตัวนี้สวยนะ แต่ถ้าอย่างนี้นะจะโตมากโตถึง10 กว่า20 โลมี ส่วนปลาไอปลาหัวทู่นั่นจะตัวไม่ใหญ่มากประมาณ 5-6 โล แล้วสีจะเขียวนี่ โอ้โหนี่ตัวแหบเยอะจริงๆ
ดู
เนี่ยเวลามันกินลูกกระเบาเนี่ยมันจะไอ มีเขี้ยวอยู่กลางๆเนี่ยสำหรับขบลูกกระเบา
ปลาเวียนตัวนี้กินเหยื่อไส้เดือนที่เกี่ยวเบ็ดไว้สำหรับตกปลากระทิง แต่โดยธรรมชาติของปลาเวียน
ถ้านิ้วแย่มาจากปากมาถึงนี่ปั๊บกดเบ็ดแล้วก็โดนงับแน่นอนตรงเนี้ย
พวกมันมักชอบกินผลไม้ป่า ซึ่งผลไม้บางชนิดเช่นลูกกระเบา
อันนี้สำหรับขบลูกกระเบาฮะ เขี้ยวเลย
จัดเป็นพืชมีพิษสำหรับคนเรา
มันอยู่ลึก
หากคนทานลูกกระเบาเข้าไปจะเกิดอาการเมา
เขี้ยวสองข้างเนี่ยเขี้ยวเป็นวงเป็นรูกลมสำหรับตรงคอหอยเลย
มีอาการวิงเวียนคล้ายเมาเหล้า และจะเป็นอันตรายอย่างยิ่งกับคนที่แพ้พิษของมัน
มันฟันคน
การนำปลาเวียนมาทำเป็นอาหารจึงไม่ควรทานเครื่องในปลา
ย่างเลยใช่ไหม
ต่อ
หรือแม้แต่ส่วนหัวของปลาซึ่งสามารถสะสมพิษของลูกกระเบาไว้ได้
ดูรอยแนวเดิม ดูตามแนวเดิม
อ๋อเย็นนี้ไม่ทัน ตัวที่สองเนาะ บน
มีอันอื่นอันเล็กกว่านั้นเล็กกว่านั้นตัวมันเล็ก
นี่ก็ไอ้นั่นเหมือนกัน เวียนปากแหลมเหมือนกัน หัวทู่ไอ้หัวแหลม
การนำปลาป่าหรือปลาแปลกๆที่เราไม่รู้จักมาทำเป็นอาหาร
เสียงเกินเนี่ย บนล่างนะ บนล่างเลยเชื่อ
จึงควรเลือกทานแต่เพียงเนื้อปลาเท่านั้น
ใครไปรู้ไปล้วงปากมาเล่น
โปรดระลึกไว้เสมอว่า
อ่ะเดี๋ยวกัน
ปลาป่าเป็นปลาที่หากินในแหล่งอาศัยที่เป็นธรรมชาติ
เอาไม้ มาเหลา ปิ้ง เยอะจริง
บางครั้งอาหารของสัตว์เหล่านั้นก็อาจจะเป็นอาหารที่คนเราอาจแพ้พิษของมันได้ การวางเบ็ดเพื่อตกปลากระทิงในวันนี้ประสบความสำเร็จ มิตรเริ่มทยอยนำปลาที่ตกได้จากปลายน้ำมาขังรวมไว้ในกระชังที่เราสร้างขึ้น
เดี๋ยวตายก็เจ็บขึ้นเรื่อยเลยเว้ย
คุณสุธีได้ชวนเราเดินไปทางหัวน้ำตอนบนเพื่อตกปลากระทิงที่ชอบอาศัยอยู่ตามหลบหิน
ห้ามเลยนะ ใบมันพูให้ชัดเลย
ปลากระทิงมีนิสัยในการหากินแปลกไปจากปลาอื่นๆ
เอามาดมดูจะรู้ว่ามันพู มันจะยากวางคล้ายๆเนี่ย
พวกมันจะเฝ้าถิ่นอาศัย มักว่ายหากินอยู่ไม่ไกลจากหลบหินที่มันใช้เป็นที่กำบัง
พู เรียกภูเขียว ขึ้นอยู่หน้าผา
อากาศวันนี้ท้องฟ้าเริ่มปลอดโปร่งเป็นครั้งแรกในหลายสัปดาห์ที่เราได้เห็นกลุ่มเมฆขาว กระแสลมยังแปรปรวนแต่เราก็เชื่อว่าพายุฝนยังคงไม่พัดมาถึงบริเวณนี้ในช่วง 2-3 วัน เมื่อเราเดินทวนน้ำขึ้นไปเรื่อยๆกระแสน้ำก็ยิ่งไหลเอื่อยช้าลงเป็นลำดับ ระหว่างทางเราหยุดหาเหยื่อตกปลาที่พื้นทรายริมตลิ่งแห่งหนึ่ง เราพบขุมดินซึ่งบ่งบอกว่าบริเวณนั้นเป็นที่อยู่ของไส้เดือนแหวนจำนวนมาก
โอ้โหไปแพเว้ย ตัวแย่ตัวดีเลย ไปขายมาเลยตัวนี้ เล็ก
การตกปลากระทิงจะต้องเกี่ยวเหยื่อไส้เดือนทั้งตัว การเลือกขนาดเหยื่อควรเลือกไส้เดือนตัวที่ไม่ใหญ่เกินไป หากได้ไส้เดือนที่มีความยาวประมาณ3 นิ้วซึ่งนับว่าเป็นไส้เดือนป่าขนาดเล็กที่สุดเท่าที่จะหาได้ในบริเวณป่าแห่งนั้น ก็จะเป็นขนาดพอเหมาะพอดีคำที่ปลากระทิงจะกลืนเหยื่อได้ถึงคมเบ็ด ปลากระทิงเป็นปลาที่มีปากเล็ก หัวอันแหลมเรียวของมันเหมาะแก่การชอนชัยหากินลูกกุ้งลูกปลาที่ว่ายหลบตัวอยู่ตามเหลี่ยมหินต่างๆ การเลือกสถานที่ตกปลากระทิงจะต้องทราบก่อนว่าใต้น้ำลงไปนั้นเป็นกองหินหรือไม่ ปลากระทิงมักว่ายหลบตัวอยู่ตามซอกหิน บางครั้งอาจพบตัวมันอยู่ตามคอคบไม้ใต้น้ำหรือพื้นน้ำที่มีรูโพรงถ้ำ ที่ต่างๆเหล่านี้คือทำเลที่น่าจะพบตัวปลา
เฮ้ยติดแล้วเดี๋ยววะ ทิ้งไง มา โอ้ย ทิ้งหมดแล้ว จาน
ปลากระทิงไม่ใช่ปลาที่สู้เบ็ดอย่างดุเดือด การตกปลากระทิงจะต้องอาศัยสมาธิ เฝ้าจับสังเกตการดูดกินเหยื่อของปลา คอยหาจังหวะวัดคันก่อนที่ปลาจะคายเหยื่อออกจากปาก แม้ว่าปลากระทิงจะไม่ใช่ปลาเกมที่นักกีฬาตกปลานิยม แต่มันเป็นปลาเศรษฐกิจที่นำไปทำอาหารได้รสชาติเป็นที่นิยมของคนทั่วไป ในการเก็บถนอมอาหารสำหรับคนเดินทางหรือผู้ที่ต้องรอนแรมเที่ยวป่ากันครั้งละนานๆ การนำปลามาย่างรมควัน
สองรอบก็ได้
ก็จะช่วยตุนเสบียงต่อชีวิตออกไปได้อีกหลายมื้อ
นี่ได้ไหม จะได้นะ
การนำปลาขึ้นมาย่างในการรมควัน ส่วนมากนิยมดัดตัวปลาเป็นวงเพื่อให้ปลาสวยน่ารับประทานยิ่งขึ้น นอกจากนี้วิธีดังกล่าว
ปลากระทิงตัวไหนมันจะอยู่ถ้าจับหางมันจะไม่ดิ้นนะ
จะช่วยทำให้เนื้อปลาสุกทั่ว ไม่แห้งเกรียมจนเกินไป
เอาตัวหนึ่งนะ
สามารถเก็บไว้เป็นอาหารได้นานนับสัปดาห์เลยทีเดียว
ฮะ เฮ้ยมัน
นี่ป๋าจับปลากระทิงจับไม่ดิ้นใช่ไหม
ตัวมันตายแล้วดิ
ไม่ยังไม่ตายดูนี่
เอาม้วนแล้วเอานะไป
ถ้าจับหางอย่างนี้มันไม่ดิ้นหรอกผมจับดูเลย
ม้วนแล้วเอาหินเอา
ปลานะแจ๋วที่แข็งเลยเนี่ยก่อไฟแรงไหมทำสูงๆขนาดนี้เนี่ย แล้วติดไฟเลยนะโอ้สวย
การตกปลาในแหล่งน้ำธรรมชาติ
อ๋อนี่ไปล้างมารับที่กูไปล้างดีกว่า
นอกจากจะเป็นกีฬากลางแจ้งที่จะสอนให้คนเข้าใจการใช้ชีวิตร่วมกับธรรมชาติได้ดีขึ้นแล้ว ยังถือเป็นบทเรียนที่จะสอนให้มนุษย์
แล้ว
ได้เรียนรู้ถึงการดำรงชีวิตเพื่อการยังชีพในยามที่คับขัน
ฆ่ายังไงที่ฆ่าได้
แล้วอย่างนี้จะได้กินอร่อยหน่อย
ไม่ต้อง
ล้าง
บวมแล้วไง ตัวเสียบวมอย่างเดียว หรือไม่กลัว
ธรรมชาติเป็นครูผู้สอนให้มนุษย์ได้รู้จักถึงการเอาตัวรอด การล่าเพื่อให้ได้มาซึ่งอาหารที่จะต้องบริโภคเพื่อการดำรงรักษาเผ่าพันธุ์ของตน มันคือหนึ่งในปัจจัยที่ไม่อาจจะหลีกเลี่ยงไปจากชีวิต ตราบเท่าที่
ตัวเหรอ ให้แข็งอีก
ความหิวโหยยังคงอยู่กับมนุษย์ทุกคน
อุ้ยหลังมันมีแต่คมๆทั้งนั้นเลยจับขึ้นเลยครับ ดูสิ
เอาทีนี้รวม มาขึ้นมาเลย
ดูสิจับยังได้เลยไม่เป็นไร หลังคมขนาดไหนถูกลาไว้ตัวเลย
รวม เอาไปดิเอาไปเอา
สัปดาห์หน้ากลับมาพบกับทริปใหม่ของตกปลาน้ำโจน
ปลากระจกเรื่องไม่เอามาย่าง
เกม Night Fishing กับฝูงปลาตือที่หาตกได้ยาก
สูง
สำหรับทริปนี้
อย่างงี้
สวัสดีครับ
ปล่อย
เกิดเป็นหนุ่ม เกิดเป็นชาย เกิดมาพร้อมความสงสัย เกิดมาสมบูรณ์ เป็นชายสมชาย แต่ชีวิตคล้ายขาดสิ่งใด จึงต้องค้นหา จึงต้องเดินทางยาวนานเพียงใดยังไม่เห็น โลกอันกว้างใหญ่ ชีวิตยิ่งใหญ่ ต้องไป ตามใจฝัน จึงต้องเดินทาง ยาวนานเพียงใดยังไม่เห็น โลกอันกว้างใหญ่ ชีวิตยิ่งใหญ่ ต้องไป ตามใจ ฝัน